สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Linaxtulip นะคะ วันนี้เนี่ยเรามารีวิว skin ของหัวขโมยกันนั่นเองนะคะ ก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ โหลดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับ map สวนสนุกนั่นเอง จะบอกนะคะทุกคนว่าก่อนที่เราจะมาอัดคลิปนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยเราจะรีวิว skin อืม skin อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะทุกคน แต่ว่าเราไปดันเปิดลูกแก้วสีส้มนะคะทุกคน และเราก็ได้ skin นี้มาค่ะ แค่เปิดแค่ ยี่สิบสอง ลูกนะคะ ก็ได้ skin ของหัวขโมยมาแล้วนะ แต่ว่าแอบจริงๆแล้วเนี่ยก็แอบอยากได้ skin ของเกชานะคะทุกคน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้ skin ม่วงมานะคะทุกคน คือปกติเนี่ย อุ๊ย ตอนนี้เราโดนไล่แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าหวายอูฉางกลัวไฟฉายเหรอจ้า ทำไมเธอไม่มาไล่เราแล้วล่ะ หวาย รอดแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเล่าต่อเลยแล้วกันเนาะ ก็คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะชินแบบว่าเห็นลีน่าเล่นกับ เอ็กซ์ ที Ramune นะคะ แล้วก็ เอ็กซ์ ที Jabli แต่ว่าทั้งสองคนหายไปแล้วนะคะ เพราะว่าคือเราไม่ค่อยมีเวลาตรงกันอะไรประมาณนี้ เพราะว่า เอ็กซ์ ที Ramune เนี่ยเขาก็มีแบบว่างานแบบการบ้านเยอะมาก ฉะนั้น เอ็กซ์ ที Jabli เขาก็ไม่ค่อยว่างนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยที่ถ้าเขาว่างเนี่ยลีน่าก็จะไม่ค่อยอยากเล่นไอเดน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เล่นไอเดนเลย เพราะว่าติดเกมอื่นนะคะ แต่ว่าคือจะบอกว่าทั้งอาทิตย์มีอยู่เจ็ดวันเข้าไอเดนแค่วันเดียว เข้ามาอัดคลิปให้ทุกคนดูนี่แหละค่ะทุกคน ก็ อืม แต่ว่าเหมือนตอนนี้นะคะ นักโทษเนี่ยได้โดนนั่งเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นักปรุงน้ำหอมเนี่ยกำลังโดนไล่อยู่นะคะทุกคน อ๋อ แล้วก็ skin นี้เนี่ย เอาจริงๆนะมันก็สวยนะคะทุกคน แต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่สไตล์ของเราเท่าไหร่นะคะ มันจะดูแบบแอบแปลกนิดนึงหรือเปล่า อืม แต่ก็ดีใจแหละที่ได้ คือแบบตกใจมาก เพราะว่ามันเพิ่งเปิดไป ยี่สิบสอง ลูก ส่วนลูกแก้วสีม่วงที่มันเป็น skin แบบอียิปต์อะ อยากได้มาก เปิดไปแล้วประมาณ สี่สิบเจ็ด ลูกอะ ไม่ได้อะ อื้อหือ อุ้ยตาย อืม ใช่แล้วค่ะทุกคน ก็นั่นแหละ แต่ว่าก็หวังว่าจะได้ในอนาคตนะคะ ทุกคนตื่นเต้นกับ skin ตรกะของซีซั่นหน้าหรือเปล่า ที่เป็นของลัคกี้กาย คือจริงๆอยากได้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าไม่ได้แบบไม่ช่วงนี้ไม่ติดไอเดนเลย ก็เลยไม่คิดไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แต่ว่าตื่นเต้นกับอีเวนต์ซัมเมอร์นะทุกคน มันดูแบบสวยมาก แล้วก็ไม่ได้มี skin อะไรที่เราอยากได้ขนาดนั้นเหมือนกัน เออแล้วก็เราบอกทุกคนไปหรือยังคะว่าเราเนี่ยอาจจะซื้อ skin crossover ของนักปรุงน้ำหอมที่กำลังจะเข้ามานะทุกคน ซึ่งมันแพงมาก แพงแบบแพงแบบแพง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  เพราะว่าเราไม่ได้แบบเติมเกมกับร้านอะไรเลยนะคะ เราเติมเกมจากทาง Official นะคะ มันก็เลยจะแบบค่อนข้างแพงนิดนึง อืม แต่ว่าตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปช่วยเอ่อนักปรุงน้ำหอมนั่นเองนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปช่วยกันเลย แต่ว่าคือตอนนี้แบบมันคือห้องวิ่งไงทุกคนจะมีใครมาช่วยกับเราหรือเปล่า ฮะ จะมีใครมาช่วยกับเราหรือเปล่าคะทุกคน นั่นไงมีมาแล้วจ้าบาร์เทนเดอร์จากเอ่อลูก้าเดียวกับเรานะคะ เหมือนตอนนี้นิกิชามาดักเราแต่ไม่เป็นไรเรามีน้ำหอม เรามีน้ำหวานอุ้ยช่างตามมาทำไมอ่ะฮ่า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 โอ้โอเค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  สวยสวยตัวนั้นเหลือใครนะนักพูดน้ำหอมสวยเลยจ้าไปทุกคนไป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 แล้วนักอุตุก็คือแบบอยู่ในนั้นคนเดียวเลยนะไม่เป็นไรนะคะทุกคนเราช่วยนักปรุงน้ำหอมก่อนแล้วกันนะคะทุกคนโอ้โหนักเอ้ยตาบอดมายิงเลย เดี๋ยวนะทำไมรู้สึกว่ามันแค้นเราตายแล้วมันแค้นเรามาก oh no งั้นเดี๋ยวเรามาจูตรงไม้นี้แล้วกันนะคะทุกคนโอเคโอ้อะไรอะไรอะไรหวายบินติดหวายบินติดโอ้โหงั้นเราขึ้นบันไดเอ้ยเออสไลเดอร์มาก่อนแล้วกันนะคะทุกคนโอ้โหตีไม่โดนถ้าตีสั้นเกินไปนะเกชาไปขอให้เดฟปรับให้ให้ก่อนเถอะงั้นเดี๋ยวเรามาปั่นกันเลยนะคะเพราะว่าเหลือแค่สามเครื่องแล้วนะคะทุกคนสามเครื่องแล้วก็ตอนนี้นะคะเห็นคนปั่นอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่คนรวมเราแล้วนะคะเราหวังว่าเพื่อนๆจะรอดกันนะคะทุกคนอืมตอนนี้เราก็ปั่นไปเลยจ้างั้นเดี๋ยวเราขอเร่งสปีดนะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เตรียมจุดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเออเราว่านักข่าวเนี่ยกำลังจะล้มแล้วนะคะงั้นเราเราก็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 จุดเลยโอเคเอาฮะฮะแต่เขาไม่บอกเบิกมาเหมือนแบบเมื่อกี้เราอยากจะเป็นฮีโร่แต่ตอนนี้เราเป็นได้แค่ผู้ร้ายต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 ายวายผู้ชำมาแล้ว <laughs> มันมาแล้วรู้สึกเห็นชะตาชีวิตตัวเองมาแต่ไกลเลยมีไม้เหลือให้ฉันเล่นไหมอ่ะโอ้นั่นไงไม้ไม้เฮ้ยเฮ้ยหยุด stop stop โอ้ย no หยุดหยุดหยุดโอ้โอ้โอ้ ยตายแล้วทุกคน เพื่อนๆอย่าช่วยให้เสมอพอนะ เพื่อนๆรีบออกไปแล้ว ฉันขอสละชีวิต ขอสละชีวิต ไปเพื่อน โอ้โอ้ตาย หยุด หยุด โอ้ตายแล้วตัน ตายแล้วทุกคน จบจ้า โอ้โห เมื่อกี้เราว่าเราก็ข้ามหน้าต่างมาแล้วนะ งงๆนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราสละชีวิตให้เพื่อนๆแล้วกันนะงั้นทุกคนออกกันเลยนะจ๊ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปรีวิวสกินของขโมยนั่นเองถ้าทุกคนชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย